<laughs> หูหมูต้มเปื่อยนะครับพี่น้องมา จักสิเปื่อยหรือบ่ครับ ต้มไปดนเติบอยู่ครับพี่น้อง แจ่วขมๆนะครับพี่น้องแจ่วดีงัวนะครับดีพกนี่นะครับพี่น้อง แล้วก็น้ำจิ้ม ซีฟู้ดอีสานบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้อง <laughs> ใส่กับแจ่วขมซะก่อนครับพี่น้อง แนวบ่าวเชนมัก ตัดไปน้ำกินไปน้ำนี่ครับ ลองเบิ่งซีฟู้ดบัน สวัสดีครับสวัสดีมิตรรักชาวกินแซ่บสู่ขู่สู่คนครับ มื้อนี้พบพ้อกันคือเก่านะครับกับบ่าวเชนเชนโซ้ย ชาแนลครับผมมาครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวเชนได้ หูหมูนะครับพี่น้อง <laughs> หูหมูต้มเปื่อยนะครับพี่น้องมา จักสิเปื่อยหรือบ่ครับ ต้มไปดนเติบอยู่ครับพี่น้อง แจ่วขมๆนะครับพี่น้องแจ่วดีงัวนะครับดีพกนี่นะครับพี่น้อง แล้วก็น้ำจิ้ม ซีฟู้ดอีสานบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้อง <laughs> มาแซ่บๆน้ำบ่าวเชน ข้าวเหนียว พี่ครับ ข้าวเหนียวห่อนๆบรรยากาศช่วงเที่ยงๆนะครับ แซ่บๆน้ำบ่าวเชนนะครับพี่น้อง ผักหลายๆมื้อนี่ ลองเบิ่งซะก่อนครับ ย่านบ่เปื่อย <laughs> บ่กล้ากัด นี่ครับ เมนู หมูครับมื้อนี้เอาใจ FC สายหมูนะครับ กรึบๆดีอยู่ครับ ใส่กับแจ่วขมซะก่อนครับพี่น้อง แนวบ่าวเชนมัก จัดมา4หูครับ มีแต่หูใหญ่ๆครับพี่น้อง จักสิเบิดหรือบ่ <laughs> กินเบิดนี่ก็โพดแล้วเนาะครับ ขออนุญาตตัดซะก่อนครับ ตอนใหญ่ๆมันจะคัก บ่ทันเปื่อยปานใดครับพี่น้องแต่ว่าก็พอดีกรึบๆพอดีแซ่บๆแล้วครับมา ตัดไปนำกินไปนำนี่ครับ ลองเบิ่งซีฟู้ดบัด น้ำจิ้มเผ็ดเปรี้ยวหวานนิดๆครับ สามรสครับพี่น้อง <laughs> แตนบ่หรือหยัง กินกับซีฟู้ดก็แซ่บครับ กรึบๆดี สดเอาสดเอา <laughs> สายสด กึบกึบดีขนาดครับพี่น้องฟังเสียงโดน <laughs> ดูกอ่อน ใส่กับแจ่วขมกับแซ่บ ใส่กับซีฟู้ดกับแซ่บครับพี่น้องแล้วแต่ผู้มัก บ่าวเชนว่าแซ่บทั้งสองอย่าง อันนี้เหงาหูมัน <coughs> เห็นบ่ครับ ตัดให้เบิ่ง ดูอ่อนๆ <laughs> กึบๆ <laughs> เอาละพี่น้อง บ่แม่นหูน้อยๆเด้อครับ <coughs> หูบักใหญ่ครับพี่น้อง <laughs> คันต้มได้เปื่อยๆกว่านี้พอดีครับพี่น้อง นี่ก็ต้มชั่วโมงหนึ่ง <laughs> สายเนื้อมากินหมูครับพี่น้อง <laughs> โดยปกติบ่าวเชนก็บ่ค่อยกินอยู่แล้วครับ เต็มที่ก็ <laughs> ผัดกะเพราหมูสับตอนครับ เมนูอื่นก็บ่ค่อยสู้ปานใดหมู ถ้าเป็นเนื้อสู้ตายครับพี่น้อง <laughs> ฟังเสียง เอาลงใส่กัน คำสุดท้าย โอ้ย อิ่ม อิ่มเลยครับพี่น้อง <laughs> หูหมู <coughs> เนี่ย ขอโทษขออภัยครับ หูหมูหูใหญ่ๆ หูหมูเด้อ <laughs> บ่แม่นหูหมีนะครับ หูหมู <coughs> เนี่ยครับ หูใหญ่ๆ ต้มชั่วโมงหนึ่ง ว่าเปื่อยคักบ่ บ่ทันคักปานใดครับพี่น้อง มันพอกึดๆเนี่ยครับพี่น้อง ต้องต้มกว่าเปื่อยกว่านี้นะครับ จั่งสิหย่ำง่าย กินกับแจ่วขม กับซีฟู้ด บ่าวเชนว่าแซ่บทั้งสอง แต่ใจบ่าวเชนก็มักแจ่วขม ซีฟู้ดนี่ก็โดนๆกินครับ ก็แซ่บคือกัน เอามาฝากต้อนพี่น้องทั้งใกล้ทั้งไกลนะครับ FC สายหมู ขอบคุณหลายๆครับ ที่แนะนำเข้ามานะครับพี่น้อง บ่าวเชนก็ โอ้ย สัวสิได้จัดให้ครับพี่น้อง สำหรับสายหมูนะครับ <laughs> บ่ถนัดปานใดครับ ไคแน่แต่เนื้อสู้ตายครับพี่น้อง เอา ก็แซ่บคักคือเก่า แซ่บคักอีหลีนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ ขอให้ FC ทุกๆท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอให้สุขสม ร่ำรวย สำเร็จ รุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปครับผม สวัสดีครับ